ชุมชนรักสิงโตนะครับสิงห์ละอ่อนไทยแลนด์นะครับรักสิงโตและเสียงกลองเพชรเหนียวเจ้าพระยาและอนุรักษ์ตำนานสิงโตไทยนะครับผม นะครับ
ภาคสดสำหรับ
ร้อยดาครับก็ นี่เป็นการแสดง ฝากไว้ด้วยนะครับ นะครับคือผลงาน
ในรูปแบบของพี่น้องเราวงการสิงโต เราอยู่กันที่วัดขุนจันทร์ตลาดภู บารมีของหลวงพ่อโต เป็นหน้าที่ของลูกหลวงพ่อเทพประสิทธิ์ประทานพร
เอ่อเป็นคณะที่สองไม้ที่สามนะครับขอบพระคุณท่านที่ชมไลฟ์สดนะครับกับทุกๆเพจเลยนะครับผม นะครับ ขอบพระคุณครับชมกันต่อครับ
นี่เพียวๆครับป่ะ สวย สวยเบาๆ เอา
โบเสียบ อาบเสียบ
โอ้โห สวยครับ สวยครับขอบคุณเสียงตบมือ โอ้โหลูกนี้มีกำลัง
โอ้ อ่า